เป็นจังไรกันแน่ครับทุกคนได้อีหยังกินข้าวกันเนาะสวัสดีครับทุกคนสวัสดีเสาร์วันอาทิตย์ครับมื้อนี้บอกลาสีมาตากหมูนะครับ แม่อันแล้วก็มักครับบอกลาเป็นผู้ตากครับ
เฮ็ดไปไส
เฮ็ดหมูแดดเดียวส่งไปให้พี่ทีมครับ
พี่ทีมอยู่ไส
ดูระยอง
เฮ็ดอิหยังอยู่ระยอง
พี่ทีมดูระยองดูกับหน้าปักลาครับขับรถแก็บส่งอาหารครับ แต่ว่าส่วนมากก็ที่นอนครับบ่ค่อยขับรถครับ ขับรถแน่เป็นบางครั้งเที่ยวแน่เป็นบางทีครับ นอนนี่เบิดมือเบิดคำครับ แม่
หืม
มือใจมันสิแข็ง โอ้เป็นตัวแสบนี่ล่ะเนาะ
บักหลากินบ่
เอาก็กินตัวเนาะ
มื้อนี้บักหลาไปหา ไปหายายยัง
ยัง อียายจะปิดตาอยู่บ้านครับออกลาประทันไปหาอยู่มื้อนี้ เป็นจังไรกันแน่ครับทุกคนได้อีหยังกินข้าวกันเนาะ บอกลากินข้าวเช้าแล้วครับเช้าน้ำปลากระป๋องแล้วครับ มีกับข้าวหลายอย่างอยู่ครับแต่ว่า ไม่อยากกินครับอยาก กินน้ำปลากระป๋องครับ ทายไปเรื่อยๆนี่นะครับตักเนี่ยกำลังนี่แหละครับ แล้วสิหาว่ากินตะเข่ากินตะเข่าเบิดปีเบิดศาสตร์อีกแล้วครับ พี่เทียมเอ้ยรอกินเลยเด้อ หางทองโลโลดรับรองว่าแซ่บ ตักเสร็จแล้วก็หูดซิบครับเดี๋ยวแมงวันจะเข้าครับ ตักเนี่ยเสร็จแล้วมาจะใช้แค่นี้แหละครับไปแล้วนะคะสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ